คุณผู้ชมครับ คุณเคยได้ยินคำว่าเลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้ไหมครับ คำโบราณคำนี้มันกำลังกลับมาทิ่มแทงหัวใจคนไทยทั้งประเทศอีกครั้ง ในคดีที่เรากำลังจะเปิดแฟ้มกันวันนี้ เรื่องราวของครูเกษียณสองพี่น้องที่จบชีวิตลงอย่างน่าเวทนาในก้นบ่อบาดาลที่ลึกและมืดมิดที่สุด ผมถามหน่อย จิตใจคนทำมันทำด้วยอะไร คนตายไม่ใช่คนอื่นไกล คือป้าแท้ๆ คนที่ป้อนข้าวป้อนน้ำมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย แต่วันนี้กลับกลายเป็นศพไร้วิญญาณ ถูกถมทับด้วยก้อนหินนับตัน เพื่อหวังจะปิดปากไม่ให้ความจริงมันเล็ดลอดออกมา แต่วันนี้ความจริงมันปรากฏแล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ชาวบ้านเริ่มผิดสังเกต บ้านพักของครูเจี๊ยบและครูจันทร์สองพี่น้องข้าราชการครูบำนาญที่ปกติจะเปิดไฟสว่างไสวมีเสียงพูดคุยทักทายเพื่อนบ้านทุกเช้า แต่วันนั้นบ้านทั้งหลังกลับเงียบกริบ รถกระบะคู่ใจที่จอดหน้าบ้านหายไป ไม่มีใครติดต่อแกสองคนได้เลย โทรศัพท์ปิดเครื่องทั้งคู่ ญาติพี่น้องเริ่มร้อนใจ มันผิดวิสัย ปกติจะไปไหนต้องบอก ต้องมีการสั่งลา แต่นี่หายไปเฉยๆ เหมือนละลายหายไปกับสายลม ชาวบ้านบางคนบอกว่า เห็นรถกระบะของครูขับออกไปตอนกลางดึก ขับมุ่งหน้าไปทางที่ดินรกร้างท้ายหมู่บ้าน ที่ดินแปลงนั้นเป็นของตระกูล แต่ไม่มีใครเข้าไปทำประโยชน์มานานแล้ว เพราะมันเปลี่ยวและลึกเข้าไปในป่าอ้อย นี่ครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะของครูได้ชัดเจน แต่คนที่ขับไม่ใช่ครูเจี๊ยบ ไม่ใช่ครูจันทร์ ลักษณะการขับรีบร้อน มุ่งหน้าไปทางภูเขา ตำรวจเริ่มแกะรอยทันที สัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายไปจบอยู่ที่นั่น สวนป่าท้ายหมู่บ้าน เมื่อตำรวจและญาติไปถึงที่ดินแปลงนั้น ทุกอย่างดูปกติ หญ้าขึ้นสูงท่วมหัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันสะดุดตา มันคือบ่อบาดาลเก่า บ่อนี้ไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปี ปากบ่อกว้างแค่เมตรกว่าๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ คือสภาพปากบ่อที่เปลี่ยนไป ก้อนหิน หินคลุกจำนวนมหาศาล ถูกเทปิดทับปากบ่อไว้อย่างแน่นหนา เหมือนจงใจจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างล่างนั้น คุณผู้ชมลองคิดตามผมนะ บ่อร้างกลางป่า ทำไมต้องเอาหินมาถม ถมทำไม ถ้าไม่ได้มีอะไรซ่อนอยู่ ตำรวจตัดสินใจประสานกู้ภัย รื้อกองหินนั่นออก นาทีที่ก้อนหินก้อนแรกถูกยกออก กลิ่นคาวคลุ้งโชยขึ้นมาแตะจมูกทันที มันไม่ใช่กลิ่นซากสัตว์ แต่มันคือกลิ่นแห่งความตายที่กำลังร้องขอความเป็นธรรมจากก้นบ่อ และนั่นคือจุดเริ่มต้น กลับมาต่อกันครับ นาทีที่กลิ่นความตายมันโชยขึ้นมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ทุกคนรู้แล้วว่าข้างล่างนั่นไม่ใช่แค่ขยะ ไม่ใช่แค่ซากหมาซากแมว แต่มันคือมนุษย์คำถามคือ ใครใจดำอำมหิตขนาดนี้ทำกับคนแก่สองคนได้ลงคอ การทำงานในคืนนั้นเต็มไปด้วยความกดดันครับ บ่อบาดาลเนี่ยมันลึกถึง สิบแปด เมตร เทียบเท่าตึก หก ชั้น คุณลองจินตนาการดู ความมืด ความแคบ และกลิ่นที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่รถแบ็คโฮตักหินขึ้นมาทีละก้อน หินก้อนแล้วก้อนเล่าถูกตักออก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ยิ่งลึกยิ่งสะเทือนใจ เพราะสิ่งที่ปะปนขึ้นมากับเศษดินและหิน มันคือข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว เสื้อผ้าที่คุ้นตา รองเท้าแตะที่ครูเคยใส่เดินตลาด ญาติที่ยืนรอดูอยู่ปากบ่อ เข่าอ่อนทรุดลงไปกองกับพื้นทันที เสียงร้องไห้ระงมไปทั่วป่าอ้อย มันชัดเจนแล้วครับ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ความหวังริบหรี่ดับวูบลงในวินาทีนั้น จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปเกือบเช้า รถแบ็คโฮขุดลงไปถึงความลึกระดับหนึ่ง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาเจ้าหน้าที่ทำเอาหลายคนต้องเบือนหน้าหนี ร่างของมนุษย์สองร่าง ทับถมกันอยู่ในสภาพที่ดูไม่ได้ ร่างแรกคือครูเจี๊ยบ ร่างที่สองคือครูจันทร์ ทั้งสองถูกยัดลงไปในท่อแคบๆนั้น เหมือนผักเหมือนปลา สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อย แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดคือร่องรอยบาดแผล มันไม่ใช่การพลั้งมือฆ่า มันคือการตั้งใจสังหาร หัวแตกกระดูกหัก แสดงให้เห็นถึงแรงกระแทกจากของแข็ง หรือไม่ก็ถูกทุ่มลงไปด้วยความโหดเหี้ยม ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเบื้องหลัง ก่อนจะเกิดเหตุสลดนี้ ครูเจี๊ยบกับครูจันไม่ใช่คนร่ำรวยล้นฟ้า แต่เป็นข้าราชการบำนาญที่มีกินมีใช้ ชาวบ้านรักใคร่ เพราะแกเป็นคนใจดีชอบทำบุญ ชีวิตแกเรียบง่ายมาก อยู่กันสองพี่น้องในบ้านหลังเก่า แต่ทว่ามันมีระเบิดเวลาซ่อนอยู่ ระเบิดลูกนี้ชื่อว่าไอ้บาส หลานชายแท้ๆวัย สามสิบ ปี คนที่ครูทั้งสองรักเหมือนลูกในไส้ ส่งเสียให้เรียนหาข้าวให้น้ำกิน หวังจะให้เป็นที่พึ่งยามแก่เฒ่า แต่ใครจะไปคิดครับ ว่าคนที่แกเลี้ยงมากับมือจะกลายเป็นงูเห่าที่ย้อนมากัดจนตาย ข้อมูลเชิงลึกที่ทีมข่าวเราได้มามันน่าเจ็บใจครับ ไอ้บาสไม่ได้เป็นเด็กดีอย่างที่ป้าป้าหวัง มันติดการพนันงอมแงม มีหนี้สินรุงรัง งานการไม่ทำเป็นหลักเป็นแหล่ง วันๆเอาแต่แบมือขอเงิน ถ้าป้าให้ก็ดีไป ถ้าไม่ให้ก็โวยวายทำลายข้าวของ เพื่อนบ้านได้ยินเสียงทะเลาะกันประจำ เสียงด่าทอของหลานเนรคุณดังลอดรั้วบ้านออกมาจนชินหู แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าความโลภและความโกรธแค้น มันจะพุ่งสูงจนถึงขั้นลงมือฆ่าแกงกันได้ คุณผู้ชมครับ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร แต่สำหรับไอ้บาส เงินคงสำคัญกว่าชีวิตผู้มีพระคุณ สิ่งที่น่าสงสัยและเป็นปมสำคัญคือ ช่วงก่อนเกิดเหตุ มีการพยายามบังคับให้ครูเซ็นเอกสารบางอย่าง หรือมีการโอนเงินที่ผิดปกติออกจากบัญชีตำรวจพบพิรุธตรงนี้ มันไม่ใช่แค่การบันดาลโทสะชั่ววูบ แต่มันมีการวางแผน มีการเตรียมการ รถกระบะที่หายไปไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่มันถูกใช้เป็นพาหนะขนศพ พาหนะอำพรางความผิด คุณลองนึกภาพตามผมนะ หลานชายขับรถที่มีร่างของป้าตัวเองอยู่กระบะหลัง ขับผ่านเส้นทางที่คุ้นเคย มุ่งหน้าสู่ที่ดินมรดกเพื่อจะฝังร่างคนที่รักมันที่สุด ใจคอมันทำด้วยอะไร เลือดเย็นเกินมนุษย์มนา และนี่คือจุดเริ่มต้นของการแกะ
กลับมาตามต่อครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ร่างของครูเจี๊ยบและครูจันทร์ขึ้นมาจากก้นบ่อได้สำเร็จ สภาพศพที่ฟ้องความอำมหิตนั้นทำให้ตำรวจตั้งธงทันทีว่า คนร้ายต้องเป็นคนใกล้ชิด และเป้าหมายอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้บาส ตัวแสบที่หายตัวไปพร้อมกับรถกระบะ ตำรวจไม่รอช้าครับ ชุดสืบสวนระดมกำลังไล่ล่าทันที สัญญาณโทรศัพท์มือถือของไอ้บาสโผล่ไปโผล่มาตามจังหวัดใกล้เคียง เหมือนคนกำลังหนีความผิด จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สุดท้ายหนีไม่พ้นเงื้อมือกฎหมาย ตำรวจตามไปรวบตัวได้ขณะที่มันกำลังกบดานเงียบ หวังจะให้เรื่องเงียบแล้วค่อยหนีต่อ วินาทีที่ตำรวจเข้าจับกลุ่ม คุณเชื่อไหมครับ สีหน้าของไอ้บาสเรียบเฉยมาก ไม่มีความตื่นตระหนก ไม่มีน้ำตาของความสำนึกผิด แววตาของมันว่างเปล่า เหมือนคนที่ตายด้านทางความรู้สึกไปแล้ว เมื่อตำรวจถามว่าป้าอยู่ไหนทำอะไรกับป้า มันตอบสั้นๆ แค่ว่า ผมไม่ได้ตั้งใจ คำแก้ตัวสุดคลาสสิกของฆาตกร ไม่ได้ตั้งใจ แต่เอาศพไปทิ้ง ไม่ได้ตั้งใจ แต่เอาหินไปถมทับ มันฟังไม่ขึ้นครับ ตำรวจจึงคุมตัวมันกลับมาสอบสวนเข้มที่โรงพัก พร้อมกับส่งทีมพิสูจน์หลักฐานชุดใหญ่ที่สุด เข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักครูอีกครั้ง การตรวจสอบบ้านพักในครั้งนี้คือการไขกุญแจดอกสำคัญ ตอนแรกที่เราเข้าไป บ้านดูสะอาดสะอ้านเหมือนเพิ่งถูกทำความสะอาดมาอย่างดี พื้นบ้านเงาวับ ข้าวของจัดวางเป็นระเบียบ แต่นั่นแหละครับ คือพิรุธมันสะอาดเกินไป สะอาดจนผิดสังเกต เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้สารเคมีลูมินอลพ่นไปตามพื้นและผนังบ้าน เพื่อหาคราบเลือดที่ถูกเช็ดล้างออกไป ทันทีที่ปิดไฟ แล้วฉายแสงไฟสีม่วงลงไป ความจริงก็ปรากฏออกมาจนน่าขนลุก คุณผู้ชมดูภาพนี้ครับ แสงสีฟ้าที่เรืองออกมา มันคือฟ้องร้องว่าที่ตรงนี้เคยมีเลือดนองพื้น เลือดของครูเจี๊ยบ เลือดของครูจันทร์กระจายอยู่ทั่วห้องโถง ลามไปถึงทางเดินหน้าห้องน้ำ มันแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรน การหนีตายและการสังหารที่โหดเหี้ยม ไอ้บาสพยายามอำพรางคดีโดยการล้างเลือดออกจนหมด แต่มันล้างความผิดไม่หมดหรอกครับ นิติวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกใคร รอยเลือดพวกนี้คือพยานปากเอกที่มัดตัวฆาตกรจนดิ้นไม่หลุด จากหลักฐานที่พบตำรวจเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในคืนวันเกิดเหตุ คืนนั้นไอ้บาสเข้ามาที่บ้านด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่น มันต้องการเงิน เงินก้อนโตไปใช้หนี้แต่ครูเจี๊ยบผู้เป็นป้าทนไม่ไหวแล้ว ปฏิเสธเสียงแข็ง พร้อมกับด่าทอสั่งสอน หวังจะให้หลานได้สติ แต่คำสอนของป้ากลับไปสะกิดต่อมโทสะของสัตว์ร้าย ไอ้บาสคว้าอาวุธที่ใกล้มือที่สุด น่าจะเป็นมีดทำครัวหรือของแข็ง ปรีเขาทำร้ายป้าคนโตก่อน ครูเจี๊ยบล้มลง เลือดสาดกระเซ็น ครูจันผู้เป็นน้องได้ยินเสียงโวยวายรีบวิ่งออกมาดู หวังจะมาห้าม แต่กลับต้องมาเจอกับภาพสยอง และกลายเป็นเหยื่อรายที่สองในทันที ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของครูจันวินาทีที่เห็นหลานชายที่รักกำลังทำร้ายพี่สาวแล้วหันมีดมาทางตัวเอง ความกลัวสุดขีด ความเสียใจมันคงท่วมท้นจนบรรยายไม่ถูก ไอ้บาสไม่ปราณี ลงมือสังหารป้าทั้งสองจนแน่นนิ่ง จากนั้นความเยือกเย็นของมันก็เริ่มทำงาน มันลากศพของป้าทั้งสองผ่านรอยเลือดเหล่านั้นออกไปที่รถกระบะหน้าบ้าน มันอุ้มร่างไร้วิญญาณของผู้มีพระคุณ โยนขึ้นท้ายรถเหมือนสิ่งของ แล้วกลับเข้ามาในบ้าน เพื่อล้างพื้น เช็ดเลือด ทำลายหลักฐานทุกอย่าง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วขับรถออกไปในความมืด มุ่งหน้าสู่บ่อบาดาลที่มันเตรียมไว้เป็นสุสานของป้าตัวเอง นี่คือจิต
คุณผู้ชมครับ คนเราทำผิดแล้วยอมรับผิด สังคมยังพอให้อภัย แต่สำหรับไอ้บาสคำสารภาพของมัน ยิ่งฟังยิ่งแค้น ยิ่งฟังยิ่งเจ็บปวดแทนครูทั้งสองท่าน หลังจากที่จำนนต่อหลักฐาน ทั้งรอยเลือดที่บ้าน สัญญาณโทรศัพท์ และภาพวงจรปิด ในที่สุดไอ้บาสก็เปิดปากสารภาพสิ้นไส้ มันเล่าออกมาเป็นฉากๆ เหมือนเล่าเรื่องคนอื่น ไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองเป็นคนก่อ น้ำเสียงราบเรียบ ไม่มีอาการสั่นเครือแม้แต่น้อย มูลเหตุจูงใจเป็นเรื่องที่หลายคนคาดเดาได้ แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อ มันคือเรื่องเงิน เงินเพียงไม่กี่บาทแลกกับชีวิตของผู้มีพระคุณสองคน ไอ้บาสสารภาพว่า วันนั้นมันร้อนเงินอย่างหนัก เจ้าหนี้พนันตามทวงยิกยิก มันไม่มีทางออก เลยบากหน้าเข้าไปหาป้าที่บ้าน หวังจะขอเงินก้อนสุดท้าย แต่มันคงลืมไปว่า ป้าให้มันมาทั้งชีวิตแล้ว และเริ่มดุด่าว่ากล่าวด้วยความหวังดี อยากให้หลานเลิกอบายมุขอยากให้หลานตั้งตัวได้ แต่คำสอนเหล่านั้นกลับกลายเป็นน้ำมันที่ราดรดลงบนกองไฟ มันบอกว่าโมโห หน้ามืด ควบคุมตัวเองไม่ได้ คว้าไม้หน้าสามที่วางอยู่แถวนั้น ฟาดเข้าไปที่ศีรษะครูเจี๊ยบอย่างแรงทีเดียว ครูเจี๊ยบล้มทั้งยืน แน่นนิ่งไป วินาทีนี้น่ากลัวครับ มันไม่ได้หยุดแค่คนเดียว พอน้าจันวิ่งออกมาเห็นเหตุการณ์ แทนที่ไอ้บาสจะตกใจแล้วหนีไป มันกลับตัดสินใจฆ่าปิดบาก มันหันไปจัดการน้าจันด้วยวิธีการเดียวกัน จนทั้งสองคนนอนกองอยู่กับพื้น เลือดนองเต็มบ้าน คุณผู้ชมครับ นี่หรือคือสิ่งที่หลานทำให้ป้า คนที่ป้อนข้าวป้อนน้ำมา มันตอบแทนด้วยความตาย วันทำแผนประกอบคำสารภาพแทบจะจลาจลครับ ชาวบ้านร้อยคน ญาติพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาของครูมารอกันเต็มพื้นที่ เสียงสาปแช่งดังระงม ไอ้ลูกทรพี ไอ้คนเนรคุณ ไอ้สัตว์นรก คำด่าทอสารพัดถูกสาดใส่ไอ้บาส ตำรวจต้องใช้กำลังกันฝูงชนอย่างแน่นหนา กลัวจะเกิดการรุมประชาทัณฑ์ แต่ไอ้บาสเดินก้มหน้า ชี้จุดเกิดเหตุ จุดที่ตีป้า จุดที่ลากศพ จุดที่ล้างเลือด มันทำทุกอย่างเหมือนหุ่นยนต์ ไร้หัวใจ ไร้ความรู้สึก จุดที่สะเทือนใจที่สุดคือที่บ่อบาดาลครับ ไอ้บาสสารภาพว่าหลังจากขนศพใส่รถมาถึงที่นี่ มันแบกร่างของป้าทั้งสอง ทิ้งลงไปในบ่อทีละคน ความลึก สิบแปด เมตร ร่างกระแทกกับผนังบ่อ ตกลงไปกระแทกพื้นบ่อ เสียงดังตุ๊บ แล้วมันทำยังไงต่อรู้ไหมครับ มันไม่ได้ขับรถหนีไปทันที แต่มันยืนมองผลงานตัวเอง แล้วเดินไปหยิบก้อนหิน ก้อนหินขนาดใหญ่แถวนั้นโยนตามลงไป ก้อนแรก ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม โยนลงไปเรื่อยๆ เพื่อกลบศพ เพื่อปิดตายไม่ให้วิญญาณได้ผุดได้เกิด มันบอกว่าทำไปเพราะกลัวกลิ่นเหม็นจะโชยออกมา กลัวคนจะมาเจอ แต่มันหารู้ไม่ว่า ความชั่วต่อให้เอาภูเขาทั้งลูกมาทับ มันก็ปิดไม่มิด ลองคิดดูสิครับ ช่วงเวลาที่มันโยนหินลงไป มันต้องใช้เวลานานแค่ไหน กว่าจะเต็มปากบ่อ มันต้องใช้ความพยายามขนาดไหน เหงื่อมันต้องออกมากขนาดไหน ทำไมมันถึงมีความมานะอุตสาหะในการทำลายหลักฐานขนาดนี้ ถ้ามันเอาความขยันแบบนี้ไปหางานทำ ไปหาเงินสุจริต ป้ามันคงไม่ตาย และมันคงต้องมามีจุดจบแบบนี้ครับ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดครับ คนตายตายฟรี คนอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็น เพราะตราประทับคำว่าฆาตกรเนรคุณจะติดตัวมันไปจนวันตาย ไม่มีใครให้อภัย แม้แต่ตัวมันเอง
คุณผู้ชมครับ มาถึงบทสรุปของแฟ้มคดีนี้ คดีที่เริ่มต้นด้วยความโลภและจบลงด้วยความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ หลังจากที่ไอ้บาสทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้น ตำรวจคุมตัวฝากขังศาลทันที ข้อหาหนักครับ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซ่อนเร้นอำพรางศพ โทษสูงสุดคือประหารชีวิต แต่นั่นมันคือกฎหมายสำหรับเวรกรรม ผมเชื่อว่ามันทำงานทันทีตั้งแต่วินาทีที่มันลงมือแล้ว สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดในคดีนี้ ไม่ใช่แค่วิธีการฆ่า แต่คือผลลัพธ์ที่ฆาตกรได้รับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับ เงินที่ไอ้บาสต้องการนักหนา เงินที่มันยอมแลกด้วยชีวิตของป้าสองคน สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียว หนี้สินก็ยังอยู่ แถมยังต้องไปชดใช้กรรมในคุกตลอดชีวิต หรืออาจจะไม่มีวันได้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ได้ไม่คุ้มเสีย ความโลภบังตา ปัญญาเลยมืดบอด ถ้ามันเพียงแค่รู้จักรอ รู้จักทำมาหากิน มรดกทั้งหมดของครูเจี๊ยบและครูจันทร์สุดท้ายมันก็ต้องตกเป็นของหลานคนนี้อยู่ดี แต่มันเลือกทางลัด ทางลัดที่พาไปสู่นรก งานศพของครูทั้งสอง จัดขึ้นท่ามกลางความอาลัยรักของชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหามากมายมาร่วมส่งวิญญาณ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ครูเป็นคนดีไม่น่ามาจบชีวิตแบบนี้คำถามที่ดังก้องอยู่ในใจของทุกคนคือทำไม ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ สังคมไทยเรากำลังป่วยหนักหรือเปล่า สถาบันครอบครัวที่เคยแข็งแรงทำไมถึงเปราะบางจนเงินตราเข้ามาทำลายได้ง่ายดายขนาดนี้ คดีนี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวอาชญากรรม แต่มันคือกระจกสะท้อนสังคมที่เตือนสติเราทุกคน ว่าภัยร้ายบางทีมันไม่ได้มาจากโจรหน้าโฉดที่ไหน แต่มันอาจจะนอนอยู่ในบ้านเดียวกับเรา กินข้าวหม้อเดียวกับเรา กลับไปที่บ่อบาดาลนั่นอีกครั้ง บ่อที่เคยถูกขุดขึ้นมาเพื่อให้ชีวิต เพื่อให้น้ำหล่อเลี้ยงผู้คน แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นหลุมฝังศพ เป็นพยานปากเอกที่เก็บความลับอันดำมืด แม้ตอนนี้ศพจะถูกนำขึ้นมาแล้ว แต่ความสยองขวัญและเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นั่น จะยังคงเป็นตำนานหลอนประจำหมู่บ้านไปอีกนาน ใครผ่านไปผ่านมา คงอดไม่ได้ที่จะขนลุกเมื่อนึกถึงภาพหินก้อนแล้วก้อนเล่าที่ถูกโยนลงไปกระทบร่างไร้วิญญาณในความมืด เสียงตุบ ตุบ ตุบ มันคงจะดังก้องอยู่ในหูของไอ้บาสทุกคืนก่อนนอนในห้องขัง สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับครอบครัวและญาติมิตรของครูเจี๊ยบและครูจันทร์ ขอให้ดวงวิญญาณของครูทั้งสองไปสู่สุคติ หมดเวรหมดกรรมในชาตินี้ ส่วนคนชั่ว กฎหมายจะลงโทษมันเอง และผมเชื่อเหลือเกินว่า นรกในใจมันร้อนแรงกว่าไฟนรกที่ไหนๆ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในแฟ้มคดีดำวันนี้ครับ เรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย เรื่องร้ายที่ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวใคร ถ้าคุณชอบการเจาะลึกคดีแบบถึงลูกถึงคน เล่าความจริงแบบไม่กัก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์เพื่อเตือนภัยคนที่คุณรัก และที่สำคัญกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อคุณจะได้รับชมแฟ้มคดีใหม่ก่อนใครสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปสืบหาความจริงในคดีต่อไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ